แต่ผมว่าไอ้คำร้องฝากขังของพนักงานสอบสวนปอสเนี่ยผมว่าน่าจะหวาดกลัวแบบ
อื
การเขียนอะไรต่างๆเพราะคดีพวกนี้
ม
เขียนคำคัดค้านเขาเรียกเขียนคำคัดค้าน
นะ คือ
อ๋อ
คือเคยคุยกับพนักงานสอบสวนที่เป็นพรรคพวกกันเนี่ยเขาบอก
ค่ะ
คดีพวกนี้เวลาเราเขียนเนี่ยว่า นะจำเลยกับพวกกระทำการอันเป็นภัยต่อเศรษฐกิจร้ายแรง
ทำอ่าเป็นการเรียน คิด
อาๆๆคืออ่านแล้วมันแบบโอ้โฮร้ายแรงสุดๆมันหนักมากอืม
หลอกลวงผู้ โอ้โหเหมือนหนังสงครามอ่ะ แต่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
ยังยังขาดพยานหลักฐานที่ยังต้องแสวงหาอีกจำนวนมากมาย
จำเป็นหากปล่อยตัวไปแต่ไงนะ อาจจะเข้าไป
ทำให้เกิดเสียหาย
ค่ะ
เออแล้วก็ผู้ต้องหาไม่ให้ความร่วมมือในการอะไรต่างนะไม่ยอมให้การอะไรต่าง
เออ
นะขอรหัสมือถือก็ไม่ให้อะไรยกตัวอย่าง
อืม
ปกปิด
อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันมัน ผมเชื่อว่า
ต้องไปดูไปดูคำบรรยาย
เดี๋ยวจะดูจะน่ากลัวมาก
อืม ค่ะ
เออแบบเนี่ยคนที่เขียนพวกนี้ต้องแบบมืออาชีพนะเขาต้องเลือกมือเขียนมา
โอ้โฮ อา อา
เออเหมือนเหมือนเขียนข่าวพาดหัว
ค่ะ
แล้วไปแถลงศาล
อืมพอเห็นพฤติกรรมเนี่ยโอ้โหเนี่ยเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวหลอกลวงคนใกล้ชิดอาศัยความเป็นดาราอะไรต่างๆเขาเขาน่าจะเขียนอย่างนั้น
อ๋อ